สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA San Andreas กันอีกครั้งนะครับผมอ่าวันนี้มากับอาจารย์
อา
Baldi นะครับผมตัวนี้ตัวนี้
สวัสดีครับฉันคืออาจารย์ Baldi เองครับ <chuckles>
คือมีน้องเขาขอมาเป็นอาจารย์ตัวนี้เออไปเราไปเล่นอะไรก่อนดี
เฮ้ยน้องคนไหน เนี่ย
ไหนลองต่อยนี่
เฮ้ยๆ
เท่ท่าใหม่เว้ยท่าใหม่
ๆ ๆกูอาจารย์เออ กูอาจารย์นะเว้ย จะโดดไปไหนเนี่ยอาจารย์
ท่าใหม่ครับ อาจารย์ต่อยผมดิ
กูอาจารย์เว้ย
คาราเต้โอ้ยใจเย็นครับอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะเจ็บเหรอ มึง มึงดูเท้าดิเหมือนก้านไม้เลยอะ
การหมาย
เออ มึงดูดิ จะเจ็บเหรอวะ
มัน ไม่รู้สิ
เออ
แต่อาจารย์ Baldi ที่ผมเห็นมามันคือฝ่ายปกครองนะโอ้น่ากลัว
ฝ่ายปกครองที่อยู่อำเภอใช่ไหม
ชีวิตจริง
จังหวัดใช่ไหม?
ฮะ
อา อันนั้นกรมการปกครอง ไม่ใช่ ผิด <chuckles> เหี้ย
<laughs> มุกอ่ะ
<chuckles>
เออเล่นอะไรอ่ะ ก็ให้เข้าถึงเด็กๆด้วย
เออ เออ เออ
<laughs> ยิ่งโง่ๆกันอยู่
เฮ้ยกูอาย กูอาย กูอาย กูระบายความอายกูหน่อยไม่ไหวแล้ว
เราเล่นอะไรดีอ่ะ มันน่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้นะ
เออ Quest อะ Quest อะ Quest อะ
อุ้ย
ปืน อุ๊ย
เอ้า
อุ๊ย ศพเลื่อน
เอ้า
อ๋อ มัน มัน มันยังไม่ตาย
เออ มันยังไม่ตาย
ไม่ตาย ตีดิ ตีดิ เออ เอาใจช่วย
โอ้ยคาราเต้เหรอ คาราเต้เหรอ
ตีเลยอุ๊ย ครับมันก็คาราเต้ด้วย
อาจารย์มันก็ช่วยลูกศิษย์หน่อยดี อาจารย์
ได้ดิ อ๋ออ้าว
มึง
ลงไปแล้ว
ยังไงเนี่ย เอ้ย แล้ว
อ้าว แล้วทำไมเมนูออกตรงนี้อะ
นั่นน่ะสิ ผมงงงงมากเลย
อ้าวอ๋อระแบบระบบ wireless เหรอ?
ใช่ งงมากเลยครับอาจารย์
เฮ้ย
เดินหาเรื่องดีกว่าครับอาจารย์
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย เอ้ยหวัดดีเพื่อน
หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ หือ หือหือ
โอ้ยจานจานผมผมผมเองจาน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 ใจเย็นจานจานจาน
หือ โอ้ย ผิดคน ผิดคนผิดคน ผิดคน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  <chuckles>
อาจารย์มึงมึงมึงไม่ไหวกูเลย
กู
ยังไง
เฮ้ย มันบีบแตรด้วย
อ่ะช่วยช่วยช่วยเออช่วย
อ๋อช่วยเหรออ๋อ เฮ้ย นายพลเมืองดีนี่หว่า
แงแล้วแงแล้ว ครับผม
เฮ้ย พลเมืองดีนี่หว่า
ผมคนดีครับอาจารย์โอ้ใจเย็นครับอาจารย์นี่นี่นี่
นี่เอารางวัลสมน้ำหน้าคุณไปเลยเอารางวัลสมน้ำหน้าคุณไปเลย เอารางวัลสมน้ำหน้าคุณไปเลย
สัมมนา
เอารางวัลสมน้ำหน้าคุณไปเลย
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไอสัตว์ใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น
เอารางวัลเลย <laughs> เฮ้ย
มึงโกรธกูมึงก็บอกดีๆเฮ้ยเฮ้ยโดนตำรวจยิงครับจานจานช่วยผมด้วยครับจานจาน
เฮ้ย ตำรวจไหนตำรวจไหน ไหน ไหน ตำรวจไหน
หนึ่งดาวครับหนึ่งดาวหนึ่งดาวครับ
ไหนไหนบอกมาดิบอกดิ บอกมาดิ บอกดิ ตำรวจอยู่ไหน
เฮ้ยไอไอไอเสื้อม่วงครับเสื้อม่วงครับจาน
มันไม่ใช่ตำรวจมันจะมันเป็นนี่ นี่ไงโยน อ้าว ปิด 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 กูจะเอาปืนเชี่ย
นี่นี่นี่ไม่โดนอะไรเลยนี่
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่
นี่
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 ตายไปดิ
เฮ้ยจาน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 
สู้เหรอสู้ ได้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  จัดการให้นี่นี่นี่
โอเคครับขอบคุณครับโอ้จานสุดยอดเลยครับจาน
นี่ โอ้ย ดีแล้วทั้งเมืองอ่ะบอกเลย
อาจารย์อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์อะไรนะอาจารย์เออเออเอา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 
เฮ้ย
เอา
อาจารย์บาหวิว
อาจารย์
<laughs> ไปแล้วอาจารย์กูไปหวิว เหี้ย
เอา
อาจารย์
ที่ไหนกันเนี่ย
เอา
เออจะจะ
โอ้มาไปไหนเนี่ย
อาจารย์ช่วยผมด้วยครับอาจารย์
อุ้ยหน่วยสวัสดิ์ หน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์หน่วยสวัสดิ์นี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนหน่วยสวัสดิ์มา
ก่อนนี้ ปิดปิดประตูหน่อยจานจาน
เออ
อาจารย์ไปไม่ไม่
อาเชีย กูจะปิดประตูไอ้เบาหวิวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อาจารย์ เอ้ยดูหน่วยสวัสดิ
เออ
ดูหน่วยสวัสดขี่จักรยานมา
เอ้ยมันขับจักรยานมาอุ้ยประหยัดงบไง
นี่แน่ ประหยัดงบเหรอประหยัดงบเหรอครับ
เอ้ยใช่ประหยัดงบไงเออ
หน่วยสวัสดประหยัดงบเอ้ยทางนี้ดิทางขึ้นอ่า
อ๋อแบบประหยัดงบ
อันนี้คือเราจะหนีครับอาจารย์เราต้องหนีนะครับ
จริงไง อ่าได้เลยสบายเรื่องนี้
มันผิดทางไหม
ทางตันไม่ใช่เหรอ
ทางบ้านเราอยู่ตรงไหนครับอ่ะทางนี้ทางนี้
ด้านบนเหรอ
ไปทางนี้ต้องไปทางนี้
อ่าไปเลย
เราต้องหนีครับโอ้โหดูดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันด่ามันด่ามันด่าเราอ่ะโอ้ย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 
ใจเย็นครับ
อุ้ยแม่งแถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยเสียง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 อะไร
เอาอะไรระเบิดวะ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้มึงอย่าอยู่ตรงนี้มึงอย่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันระเบิด
เสียงอะไร เสียงอะไร มากันเต็มเลย
อุ้ยเขาประหยัดงบใหม่แล้วเขาประหยัดอย่างงบ
หน่วยหน่วยหน่วยประหยัดงบเหรอ
เหี้ย เออมึงจะประหยัดอะไรนักหนาวะ ใช้หน่อยเอองบแผ่นดินเนี่ย
หลบสิไม่หลบอ่ะ
โอ
ติ้ดเรือเนี่ยทำไงดี
ยไม่หลบมันมัน ติดมันติดมันติด ไปไปไปขวาไปขวาไปขวา
เราจะไม่โดนจับหรอกแต่เรา จะโดนระเบิดหรือเปล่า
กูน่าจะกว่านะถ้าระเบิดตอนนี้คือแบบจบเลยนะมันมันรถมันเยอะ
เปลี่ยนรถดีกว่า
มึงไปสะพานบนดิไปสะพานบนดิ
เปลี่ยนแล้วอาจารย์เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถตรงนี้ใช่ไหม เร็ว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 
กูจะตายแล้วบาวิวกูจะตายแล้ว
เร็วอาจารย์เบาหวิวเร็วโอ้โหดูดูดูมันขับ
เร็วเร็วเออเออเออดูหลอดเลือดกูด้วยกูจะตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
อืมของดีขึ้นมา
เออฮอไปเลยฮอไปเลย
ขึ้นมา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 ครับอาจารย์ขึ้นมาขึ้นมาครับเออ
สวย เออ
ไป
ต้องงี้ดิ
อืมไปเลย
เออ
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้
ไม่กูว่าวิกฤตนี้จะเกิดเพราะมึงนี่แหละ
อ้าวเหรอ
มึงขับดิเดี๋ยวมึงขับดิ
ไม่เกิดหรอกอาจารย์หนูเดี๋ยวอาจารย์ได้ไปห้องเย็นอีกนะอาจารย์
ห้องเย็นเหรอห้องเย็นที่ที่ไปดับห้องดับจิตนั่นเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ ไม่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 ใช่ดิ <laughs> กูหมายถึงห้องปกครองสิ
ฮะ อ๋อ อ๋อกูนึกว่าห้องเย็นโอ้โห
โอ้อาจารย์ อาจารย์จะไปห้องดับจิตอย่างเดียวเลยอ่ะ อาจารย์ไม่ไว้ใจลูกศิษย์คนนี้เหรอลูกศิษย์
<chuckles> อืมเสร็จไม่ไม่ไม่
คาวจอห์นสัน เชื่อใจลูกศิษย์คนนี้หน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่เชื่อใจคาวดอสันอ่ะเอ้ยไม่ใช่
จอห์นสัน
คาวนะคาวดอสันคาวดอสันที่อะไรวะ
อาจารย์จำชื่อตัวเองได้เปล่าอาจารย์
อ่าเบาหวิวไง
เบา
<laughs>
บัดดี้ไบดี้อะไรสักอย่าง
เออเบลดี้เบลตี้เออเบลดี้เบลดี้เออเบลดี้
เออบาวดี้บาวดี้อาจารย์ชื่อบาวดี้ บาววิว สมดีนะ
<chuckles> ก็มึงดูขาก็มึงดูขาดูแขนดิสมกับชื่อเบาหวิวไหม
อาจารย์
เออ
สวัสดีครับอาจารย์บาวิว
เออก็ดีนะเออผมว่าดีดีเออผมว่าดีอยู่นะชื่อมันแหวกดีอะ
ไม่ใช่อาจารย์บาวดี้ อ่าจะได้ไม่ดูน่ากลัวเป็นมิตรต่อนักเรียน
ใช่ใช่ใช่
แล้วเมื่อไหร่เราจะหายสี่ดาวสักที
แต่ข้างในเขาโหดนะ มึงจะไปไหนบ้านซีเจเหรอ
ไม่ไม่หาสี่ดาวเนี่ยบ้านซีเจอยู่ขวามือไปบ้านซีเจไปทำภารกิจแรกก่อนไป
เออไม่ ถ้ามึงพลาดนี่กูจบเลยนะชีวิตกูอะชีวิตเบาหวิวกูอะ
มองไม่เห็นตึกข้างหน้าทำไงอ่ะ
ก็นั่นแหละถ้ามึงชนตึกคือชีวิตเบาหวิวกูไปเลยอะ
ถ้าถ้า ถ้าถ้ามีตึกข้างหน้าขึ้นมานี่ทำไงครับเนี่ย
ใช้เรดาร์ดิมองอะใช้เรดาร์มองดิ
อ๋อก็ตรงนี้มันอยู่ที่นี่ตรงไง เอ่อในเมืองใกล้ๆเมือง อ่า
เฮ้ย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 เขาเขาเหี้ยเขาเขา
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมผมผมบอกแล้วมันมองไม่เห็นหมอกมันเยอะหลบหลบซิกแซกซิกแซก
อืม ก็ใช้เรดาร์ดิใช้เรดาร์ไม่ได้ก็ใช้ฮาคิดิ
อ่านี่ผมใช้ฮาคิอยู่ไง
เออคิดสังเกตอ่ะเออใช้หน่อยดิสาฝึก ตั้งนาน โอ้โหแบบหนามากเลย
เฮ้ย เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหระดับไหนแล้วระดับเบาหวิวอะ
ไม่มึงไม่ได้ขับเพื่อน
โอเค
<laughs> กูเป็นคนขับ
<laughs> อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลงดีๆลงดีๆลองดูดิว่านักเรียนคนนี้จะทำให้อาจารย์ตายหรือเปล่า ลงเลยแล้วกัน ลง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 
โดดละโดดละ
ไปไป
โดดละไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ฉันจะโดน
โอ้เหี้ยเบาหวิวไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย ดูท่าตายเลยดิ
<laughs>
โอ้แม่งเอ้ย
อาจารย์เบาอยู่กู
เบาหวิวก็ไปแล้วมึงอ่ะมึงอ่ะทำเรื่องอ่ะ
<laughs>
You know who you fucking with?
แม่งก็ทำเรื่องอ่ะ
ต่อยเลยต่อยเลยนี่แน่นี่แน่
อี แม่งท่าต่อยเหมือนแบบ
นี่แน่
กูว่าเอาขามาเป็นไม้ไม้ไม้จิ้มฟันยังได้เลยเนี่ยดูดิ
ลองลองดูใกล้ๆดิมานี่มานี่มานี่ มา จิ้ม ฟันเหรอ
You gonna hate this.
เออขามันอะเอาแบบเอาไปไปไม้จิ้มฟันได้เลยนะบอกเลยนะมันแรงมากเลยเลย
ต่อยดิต่อยผมดิต่อยผมดิ ต่อยผมสิ
Run away, fool.
ทำไมกูต่อยไม่เป็นไรเลยวะกูกระเด็นคืออะไรมันกูเบาหวิวไง
<laughs> สมแล้วที่เป็นอาจารย์เบาหวิว
โอ้โหแม่งเอ้ย ต่อยไก่ไม่กระเด็นเลย
<laughs> อาจารย์เบาหวิวอาจารย์เบาหวิวอาจารย์เบาหวิว
นี่นี่
Easy, bitch.
เราไปทำภารกิจกันครับภารกิจอยู่น่าจะใกล้ๆนะ
You wanna drive? Yeah, that's cool.
โอเคครับอาจารย์ขึ้น มาเลย
Nice car,
ไปด้วย
ครับ
Smoke. You know me.
ขึ้นขึ้นขึ้น
It's not cut. Keep the value in it.
โอเค
Keep it real.
แป๊บแป๊บ
ฮะฮะ ฮะ กูขึ้นไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอ้า
I miss you these five years, man.
เออขึ้นแล้ว
Gonna be real happy.
ขึ้นแล้ว
อะไรวะ เฮ้ยเอ้ยเด้อ
ขึ้นแล้ว อาจารย์เล่นกับเล่นตลกกับผมอ่ะ
อืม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 โดด
I can't believe she gone, man.
นี่ จระเข้ฟาดหางไป เลย
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian.
<laughs>
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Cecil.
The hell you are, girl.
ดีดี
You ain't messing with them S-heads.
ดีเอ๊ะหันมาก่อน
You know we beat them.
เอ
Ain't nothing but a bunch of lowlife.
ออะไร อะไรอะไร อะไรด่าด่าด่า
เล่นกับ cutscene
At least I got principle.
ด่าด่าด่า
I guess that makes you an
อย่าด่านะ
ให้ใ
upstanding
ด่า
ห้อาจารย์ตบดิ
American Carl.
ตบดิตบ
Tell him.
Carl, don't tell me shit.
อาจารย์ตบเออตบ
ด่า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 
Treat her right, disrespect you, and
เดิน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  อ๋อเท่เท่
นี่
อาจารย์เท่อะ <laughs> เชี่ยอะไรวะ
ดีดีดี
<laughs> นู่นนู่นนู่นคนแก่ด้วย
Ballers,
เออมันต่อยกันมันต่อยกัน
drive by, incoming.
โอ้ยอะไรเนี่ย
Oh,
โอ้ย
โอ้ยมันระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โอ้โห
โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ย
We gotta get back to the hood, man.
โอ้โห
It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
ยับเลย
เครื่องบิน
Either you ain't forgotten that.
เห็นเครื่องบินใช่ ไหมใช่ไหม
Follow my lead.
เอ้กูจะขับอะไรดีวะเอ๊ะมีจักรยานอยู่นี่คันนี้ขึ้นไม่ได้อีก
เครื่องบินดูเครื่องบิน กดได้ไหม
เอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
มาเอาของอืมเอาเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมไปเดินไปพร้อมกันเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เอาเครื่องบินไม่เอาเครื่องบินไม่เอาเครื่องบิน
ฮอก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
จานจานเอาเอาเอาผ่านเอาผ่านเร็วเร็วเร็ว หาหาหาจาน
ก็ต้องก็ไปเลยไปเลยไปมันมันกดขึ้นไม่ได้ทุกอย่างอ่ะเนี่ยกดแล้วเนี่ยไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าวบั๊กเหรอ
เออบั๊ก this is a bug อ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวผมขับไปแล้วกันยืนเป็นหน่วยบอดี้การ์ดเลย
ใช่ ผมคือหน่วยกล้าตายไง
อาจารย์เบาหวิว ซ้าย
ซ้ายสวย
ซ้ายขวา
ซ้ายเออขวาเลย
Takes you back some, huh, C J?
ซ้าย ขวา ขวาซ้ายอ๋อ
Yeah.
เชี่ย โอ้โห
อ๋อเลย โอ๊ยโอ๊ยจัด
โอ้โหเสียเอาเหยียบซ้ำอีกเอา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 
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บอย่า
เอา
อ๋อ
โอ้โหไอ้สัสพ่อมึงเหอะเชี่ยเฮ้ยมันเจ็บโอ้โห
จาดกู
เชี่ย
วาร์ปดีกว่าวาร์ปดีกว่าวาร์ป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 
กูติดเออ
ไปไปสวีทไป
Things has changed around here.
ทางนี้เพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
ไปเลยพี่ชาย
โอ้ยมันจ่อยิงผม้เนี่ยเร็วๆโอ้
โอ ยมันยิงอาจารย์น่ะ
Shit, a
เจ็บ
โอ้แย่เลยทำกับอาจารย์อย่างนี้ได้ยังไง
Baller's car's onto it. Keep up, motherfucker.
หวัดดีอาจารย์แล้วก็จ่ายยากันจักรยานทำไมกูไปอยู่ตรงนู้น
แย่มากเลย ชิ
ทำไมมันขับไปคนละทิศคนละทางกันแล้วนะ
Just a
อะ
เอ
liability, C J.
อ๋อมันมันติดอยู่กับนี่ไง
อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เออมันอยู่ตรงเนี้ย นู่นเหรอ
เออมันออกทางนี้ไปชนมันดิไปชนมันดิมันรู้สึกตัวมันแบบหลงอยู่อะ
มึงหลงไหมเนี่ยไรเดอร์
เออมันหลงเลยเนี่ย
เอา แล้วยาวเลยเอา
เอาเอาเอา
เอา
ว่าโซโลพ่อมึงหนักเลยนะมึงหนักกว่าอีกอะ แต่โซโลกูว่าโซโลโหดเลยนะทะลุไปแบบการ์ตูนนารูโตะทะลุไป
อันนี้เชี่ยอะไรเนี่ย
แต่นี่โหดกว่าอีก เชี่ย
<laughs> มาไงวะ แล้วไรเดอร์ไปนู่นแล้ว
ไปไปไปนู่นอ่ะ เออ
กรรมกรเพื่อน you are fair หัวทิ่มหัวต่ำ <laughs> เป็นเป็นเป็น
มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวจานเราต้องโอ้โหรถรถเยอะรถเยอะโอ้โหมึงกูอยู่ในกรุงเทพปะเนี่ย
แต่ขับยาวๆไม่เป็น อ่า โหเยอะจัดเชี่ย
<laughs> กูอยู่ในกรุงเทพปะเนี่ย รอด้วย
ไปเลยไปเลยไปตามไปตามว่าว่าไรเดอร์มันไปไหน
ไม่เคยเห็นนะ ยิงมันได้
จะหายไม่หาย จะหายไม่หาย มึงจะหายไม่หาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจาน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  จานโอ้ยจานโอ้ยโอ้ยโอ้ยจานจานจานเผาเผานักเรียนจานจานจานโอ้ยแล้วกูไม่ตายด้วยคืออะไรเนี่ย
โอ้ เออเดี๋ยวสะบัดมาไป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 
อะไรกันอาจารย์จะเผานักเรียนแล้วเฮ้ย
เออ
โอ้โห
โอ้ยหลบได้ไงวะโอ้ยหลบได้ไงวะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไม่มันวนแล้วมันวนแล้ววนแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรเนี่ย
มารับมารับกูก่อน
อะไรคืออะไรคืออะไร คืออะไร
มันวนแล้ววนแล้ววนแล้ว
โอ้ยโอ้ยระเบิด โคตรวุ่นวายเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
โคตรวุ่นวายโอ้ยเผาเผา
โอ้ไม่อยากเข้าอยากเข้ากองไฟดีเดี๋ยวตาย
เหมือนมันบั๊กอะ
เออปัก
ไปเร็วไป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 
สวย
จอดไหมอะ
อ๋อไปดิ
เอ้า จอดไหมไรเดอร์
ไปดิตำรวจมาเลยอะไรเด้อ ไปดิ
ไปดิ ไรเดอร์ ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน เพื่อนกูโดนจับเลยเพื่อน
What, you ran out of donuts?
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
<laughs>
อะไรวะ
เพื่อน เพื่อนกูโดนจับเลยเพื่อน
เพราะมึงคนเดียวเลย
เพื่อน
ไม่เพราะอะไรเดอร์เพราะไรเดอร์ไม่ใช่เพราะเพราะไรเดอร์นู่น
ก็นั่นแหละ ก็เพื่อนเราไง เอาเลย
ก็ว่าสะพาน ก่อนหนีบสะพานเหี้ย
<laughs>
เอ้ยตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มากูเพิ่งเจอเนี่ยว่าคอหนีบสะพานได้ด้วย
ตายบนสะพานได้ไงวะ
เออกูไม่เป็นดิ
เอา
เออ เออไม่เป็นดิเมื่อกี้เหี้ยอะไรวะคอหนีบด้วยนะ
<laughs> โอ้เยอะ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 โอ้เครื่องบินลำสองลำสองลำน้อย
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อะไรกันครับเนี่ยเอาแล้วแล้วแล้วเพื่อนอาจารย์อาจารย์
ขโมยเลยคนละคันเลยคนละคันเลยเร็วเร็วเร็ว
<laughs> ได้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 
เร็วคนละคันเลยคนละคันเลยขโมยเลยขโมยเลย
เออมันไม่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเออเนี้ยเนี้ย
เร็วเร็วเร็ว
เอา
ติดไฟติดไฟ
แม่งเอ้ย
เอาคันอื่นไป
คันไหนวะ
เอาคันอื่นเลย
คันนี้แล้วกัน
อื่นได้สีฟ้าเออสีน้ำเงินเออ เร็ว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 กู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 ขูดกับกับมึงใหญ่
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิ <laughs>
ตายกูก็ตายด้วยแม่งเหี้ย อะไรนักหนาวะ
อาจารย์ทำไมทำกับลูกศิษย์อย่างน้
โอ ยีกูว่ากลับไปสอนนักเรียนดีกว่าโอ้ย
้เล่น <laughs>
พ่อมึงเหอะ มาต่อยกูดิ มาต่อยกูดิไม่มึงไม่ต้องต่อยกับเขานั้นมึงมาเคลียร์กูก่อน
<laughs> ต่อยมันอาจารย์ต่อยมันมีหมัดมีมวยครับมีหมัดมีมวยครับ
เคลียร์ก่อน เออเออเออมึงเคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ก่อน
จังหวะนี้มีหมัดมีมวยกับคนแก่ครับ มีหมัดมีมวยกับหน่วยสวัสดิ์ด้วย
โอ้ย โอ้โห
<laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันจะจับจับผมมันจะมาจับผม
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแก่ขนาดนี้แล้วยังมาต้องทำเรื่องแบบนี้อีก
อาจารย์ เอาขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ไง เอาขึ้นขึ้นไม่ได้
เอ๊ะ
เฮียต้นมะพร้าวมึงดูดูดิ
เดี๋ยวดีมันขับยาก
มึงขับอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขับยากใจเย็นเอ้ยแต่มันไม่พังนะเว้ยเออดูซะก่อน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็พังเออเดี๋ยวก็พังมึงเชื่อกูเดี๋ยวก็พัง ถ้ามึงขับเงี้ย
ผมว่าผมขับดีๆแล้วนะ นี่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 ไปบ้านซีเจดีกว่า
เฮ้ยดีว่ะอยู่นี้ฝึกต่อยได้ด้วยว่ะ
ทำไมเหมือนน้ำมันจะหมด
มวย ฮะ
ทำไมเหมือนน้ำมันจะหมด จอดดีกว่าจอดดีกว่า
เออว่ะ เอาจอเลยจอเลย
ใช่ใช่อ๋อโอ้ยอาจารย์ใจเย็นอาจารย์ อาจารย์
อะไรอาจารย์แค่ฝึกกับฝูเอ้ยกูโดนแล้วอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้ยเอาเอา
ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงควายหรืออะไรวะเนี่ย รีบไปไหนอะกูยังอยู่อยู่แล้วนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
อาจารย์มึง
โอ้
มึงบ้าวะเนี่ย
เฮ้ยกูนึกว่าต่อยไม่เป็นไรกูต่อยแล้วควันขึ้นเฉยเลย
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อคลิป mod อ่าตัวละครอะไรนะ บันดี้
เบาหวิว อ๋อบันดี้
อ่าบันดี้ที่เป็น อาจารย์สอนในเกมบันดี้เอ่ออะไรวะ ลืมไปแล้ว
เออสักอย่างนั่นแหละเออ
เออ นั่นแหละเป็นเกม horror นะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองพิมพ์ชื่อบันดี้ไปนะครับผม
อ่าลอง search ในกูรูกูรูดูนะเออ
ใน Google ครับผม โอเค ก็อันนี้คือน้องเขาขอมานะพี่ก็คือคนนี้แหละ คนนี้คนนี้ เออเขาอยากให้เราเป็นบันดี้หนึ่งคนกับ
เนี่ยโอเค
ซี เจ หนึ่งคนนะครับผม
อ่าฮะ
ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกกันนะครับผม ว่าอยากให้พวกเราเล่น mod อะไรอีกนะครับผม
อ่าใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปลองเล่นนะครับ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับวัยรุ่น แล้วเจอกัน
เย้ yes sir เอื้อ